สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญของชีวิตมนุษย์ เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่นั้นต้องการมีที่อยู่ที่อาศัย ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่เลยนะครับ ผมนั่งดูลายมืออยู่ทุกวันก็จะมีคนมาถามเกือบทุกวัน ทั้งวัยรุ่นทั้งกลางคนทั้งอายุมาก บางคนมีอายุมากแล้วยังไม่มีที่อยู่อาศัยก็มีนะครับ ยังต้องอาศัยคนอื่นอยู่ ก็มาถามว่าจะมีบ้านอายุเท่าไหร่ วันนี้เราก็จะมาคุยกันให้ชัดเจนไปเลยว่า การที่คนเราจะมีบ้านมีที่อยู่อาศัยนั้น จะมีที่อายุเท่าไหร่ ในมือเขาก็จะบอกเครื่องหมายไว้ชัดเจนครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านและบุคคลทั่วไป กรุณากดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณยิ่งเลยครับ และช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าในปี 2564 นี้ ผมจะทำคลิปให้บ่อยมากขึ้น เวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้เข้ามาดูได้ทันใจนะครับ เราก็มาดูรูปมือ และมาดูเส้นในมือครับ เส้นแรกที่ผมจะวาดนี้เรียกว่าเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตก็คือโอกโค้งเนินสุข ต่อไปก็จะเป็นเส้นสมอง นี้เป็นเส้นหลักในมือของเกือบทุกคนเลยนะครับ จะมีอยู่3เส้นที่เห็นชัดเจนแบบนี้ นี่เส้นใจนะครับ การที่จะมีบ้านใหม่ บางคนมีบ้านแล้วจะซื้อบ้านใหม่ ก็จะมีสัญลักษณ์นี้ หรือบางคนยังไม่มีบ้าน จะมีบ้านก็จะมีสัญลักษณ์นี้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เดียวกันครับ เขาจะขึ้นอยู่ตรงเส้นชีวิตครับ เขาจะเป็นเส้น เรียกว่าเส้นกิ่ง เส้นวาสนา บางคนเรียกเส้นวาสนาจร บางคนเรียกว่ากิ่งเส้นชีวิต แล้วแต่จะเรียก เส้นอย่างนี้คือหมายความว่าเมื่ออายุของคนนั้นเดินไปถึงจุดที่เส้นวาสนาจรเกิดขึ้นที่เส้นชีวิตนี้ แสดงว่าเขาจะมีบ้านที่อายุนั้นๆนะครับ แล้วอายุเท่าไหร่ต้องวัดให้ละเอียดในมือแบบรูปประดิษฐ์ เราจะรู้เลยว่าคนนี้จะมีบ้านอายุเท่าไหร่ สมมุติว่าในมือนี้ก็จะมีบ้านที่อายุ 30 ปีนะครับ คราวนี้เราจะมาดูมือที่พิมพ์ไว้นะครับ ผมจะวาดเส้นชีวิตทับไปเลยนะครับ นี่เส้นชีวิต นี่เส้นชีวิตของเขานะครับ ต่อไปเส้นสมอง เส้นสมองก็ทับกับเส้นชีวิตแล้วมาแยกกันตรง แนวของเนินเสา ต่อไปก็จะเป็นเส้นใจนะครับ เส้นใจ เส้นใจนี้เขาขาดนะครับ นี่ก็เส้นใจนะครับ ขาดต่อกัน เราก็จะมาดูเส้น วาสนาจรที่เกิดที่เส้นชีวิตที่แสดงว่าจะมีบ้านนะครับ ก็ตรงนี้ นี่ครับเขาแยกขึ้นจากตรงนี้ บริเวณที่ จะได้บ้านก็ตรงนี้ครับ นี่นะครับ ช่วงอายุ 30 ปี ก็จะบอกชัดเจนครับ คราวนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับ บางคนก็อาจจะได้ที่อายุ 35 อายุ 40 อายุ 47 ปี เดือนไหนจะได้ ปีไหนจะได้ก็จะบอกชัดเจนอยู่ใน มือของเจ้าของมือนั้นนะครับ อาจารย์พงศ์พีรณัฐอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ รับดูทั้งทางไลน์และดูด้วยตนเองที่พิษณุโลกนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาตาม ID ไลน์นี้และเบอร์โทรนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ติดตามลายมือปฏิรูปของอาจารย์พงศ์พีรณัฐนะครับ ในวันนี้ก็ขออำลากันไปแค่นี้แล้วติดตามในคลิปต่อไปในคลิปหน้า ซึ่งจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ